สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตัวเล็กจะทำผัดกะเพรากุ้งจ้า พอดีว่าตัวเล็กไปตลาดนัดนะคะ ตัวเล็กก็เลยซื้อกุ้งมา นึกอยากกินผัดกะเพรากุ้งค่ะ ก็เลยเอามาผัดซะเลย กว่าตัวเล็กจะแกะเปลือกมันเสร็จแต่ละทัวนะคะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่ ตัวเล็กก็แปลกใจตัวเองอยู่เนี่ย เป็นหวัดตั้งนานแล้วยังไม่หายสักทีอยู่นะคะ ถ้าการเป็นหวัดนานแล้วมันได้โล่รางวัลนะ ตัวเล็กก็คงได้ไปแล้วแหละค่ะ เป็นนานเกินไปแล้วไม่ยอมหายสักที ตัวเล็กก็อยากร้องเพลงละ มันก็ร้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าเสียงมันขึ้นจมูกอยู่มันไม่เพราะ ตอนตัวเล็กแกะกุ้งเนี่ยตัวเล็กก็ร้องเพลงไปด้วยนะคะ ทุกวันนี้อ่ะตัวเล็กโคตรมีความสุขเลยนะ ไม่มีเรื่องอะไรให้เครียด จะเหนื่อยหน่อยก็ตอนที่ลูกพูดยากแค่นั้นแหละจ้า ในที่สุดตัวเล็กก็แกะกุ้งเสร็จแล้วนะคะ กุ้งขาวจ้า เสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำกันเลยจ้า ที่จริงอ่ะตัวเล็กล้างน้ำไปแล้วนะคะ2รอบ เพื่อความสะอาดน่ะต้องล้างหลายๆรอบกันไปเลย วันนี้ก็จะทำให้เด็กๆกินด้วยนะคะ เพราะว่าน้องนาทีกับพี่ตะวันน่ะชอบกินกุ้งมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ตัวเล็กก็ล้างเป็นรอบที่4แล้วจ้า ล้างเสร็จแล้วก็เก็บไว้ก่อนจ้า เพราะว่าตัวเล็กจะไปเก็บใบกะเพราก่อน ตัวเล็กเห็นมันเกิดข้างๆโอ่งค่ะ เห็นมันมีใบเยอะดีค่ะ ก็เลยมาเก็บตรงนี้
ตัวเล็กก็จะเก็บไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวเล็กเป็นคนที่ชอบกินใบกะเพรามากๆเลย พอได้ใบกะเพราแล้วตัวเล็กก็จะทำการผัดเลยจ้า ผัดกะเพราน่ะเป็นเมนูง่ายๆนะ ใครๆก็ทำเป็นเนาะ ตัวเล็กก็ตำพริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็ข่าใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่ากุ้งนะมันค่อนข้างคาวกว่าหมูนิดนึงจ้า
ผัดจนพริกเหลืองหอมเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันหอมๆนะ ตัวเล็กนะเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวมากๆเลยนะคะ ถ้ามีเวลาก็ชอบทำค่ะ พอมันหอมได้ที่แล้วเราก็เอากุ้งของเราใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้มันเข้ากันจ้า ตอนนี้นะควันมันลอยขึ้นมานะคะ ทั้งหอมทั้งจามเลยค่ะ ยิ่งตัวเองเป็นภูมิแพ้อยู่จามอยู่นั่นแหละจ้า พอตัวเล็กผัดได้ที่แล้วตัวเล็กก็จะทำการปรุงเลยนะคะ เครื่องปรุงก็ปรุงตามใจเราเลยนะคะ อันไหนอร่อยก็ปรุงไปเลยค่ะ เพราะว่าผัดกะเพราอ่ะทำยังไงก็อร่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลย เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย เท่าที่เห็นนี่แหละจ้า ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันไปเลยนะคะ ดูเหมือนจะแห้งๆนะ ตัวเล็กก็เลยเติมน้ำเปล่าไปด้วยนิดนึง แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันอีกรอบจ้า ดูสิคะแค่นี้มันก็น่ากินอยู่นะ นี่จ้าหน้าตาคนผัดของเรา เวลาทำกับข้าวนะ ตัวเล็กอ่ะชอบผัดมากๆเลย พอมันสุกแล้วตัวเล็กก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ใส่ใบกะเพราเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าผัดให้มันเข้ากันอีกรอบ ตอนนี้นะตัวเล็กอยากจะบอกว่ามันหอมๆ ถ้ามันทะลุหน้าจอไปได้นะคะ อยากจะบอกว่ามันหอมมากๆเลย ในที่สุดผัดกะเพราของตัวเล็กก็สุกแล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะหน้าตาน่าทานมากๆเลย ตัวเล็กอยากจะบอกว่ากุ้งภาษาบ้านตัวเล็กอ่ะเขาเรียกว่ากาซูมนะจ๊ะ เมนูของวันนี้ก็มีผัดกะเพรากุ้งจ้า แล้วก็มียำดักแด้ ตามด้วยป่นมะเขือจ้า มีแต่เมนูอร่อยๆทั้งนั้นเลย สงสัยตัวเล็กจะกินข้าวหมด3จานนู่นแหละจ้า ยิ่งเป็นคนกินอะไรก็อร่อยอยู่ วันนี้น้องนาทีไปจับของขวัญมา น้องนาทีได้ขนมปี๊บ น้องนาทีนั่งกินดีดี ส่วนพี่ตะวันก็ได้ขนมแล้วก็ลูกอมจ้า ดูสิคะน้องนาทีเต้นหยงหยงหยงเลย เต้นให้แม่ดูด้วย
ปีใหม่เด็กๆหยุดตั้ง10วันเลยจ้า หยุดนานเกิน
หยุดนานขนาดนี้กวนแม่ทั้งวันละ พอ6 โมงเย็นเด็กๆอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็มาล้อมวงกันกินข้าวเหมือนเช่นเคยจ้า มาจ้ามากินข้าวด้วยกัน ตัวเล็กไปกินข้าวก่อนนะจ้า บ๊ายบาย
หิวข้าวแล้ว